สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อมายมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปาล์มค่ะ เฮ้ยทำไมหลอดมันหอมจังเลยวะ
เออคุณปาล์มคะ เออหืมกล่องโอ้ยหอมเหมือนกันค่ะ
น่าเกลียดน่าเกลียด โอ้กล่องนี้ก็หอมหอมเหมือนกันค่ะทั้งหลอด
อุ้ยคุณปาล์มแพ้หมดเลยค่ะ
แพ้อย่างเดียวเลย
เออ เอออุ้ยอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ต้องพูดอะไรเลย น่าเกลียดน่าเกลียดมึงอย่าสวยดิ
เออ โอ้ยอร่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยค่ะกล่องยับอุ้ยคุณป้าแพงเยอะค่ะ
มึงไม่ต้องพูดแล้วนะทำ
ไอ้ สองคนนี้อดอยากนะคะ
ไม่ทำไมไม่เอาหน้าตลกเลยวะ
อ๋อ เอ๊ะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวกล่องเนี้ยเราขอยกให้คุณปาล์มนะคะ ค่ะ ไหน สวัสดีค่ะ